ນີ້ຊິພາມາອ່າເບິ່ງງານໝັ້ນນ້ອງຊາຍ
อ่ะ
ອັນນີ້ກໍເປັນອ່າພໍ່ຂອງອ່າເຈົ້າບ່າວໄດ້ມື້ນີ້ໄດ້
ไปไปไป
ໂອ້ລົງທຶນຂະໜາດເກັບໂຕະເກັບຕັ່ງເອງໄດ້ຮະເອົາຫຍັງນີ້ນີ້ຈະເປັນຜູ້ໃຫຍ່ທາງເຮົາເນາະດຽວຈັກໜ້ອຍຊິກຽມໄປລະຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຕຽມເຄື່ອງຕຽມຂອງກຳລັງຊິໄປແລ້ວເນາະ
จอดเอาตองเลยเชียว
ອ່ະດຽວຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຂັບລົດອອກມາແຕ່ບ້ານເນາະມາກິນເຂົ້າພັກກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຢູ່ນາເຈົ້າບ່າວນີ້ແຫຼະເພາະວ່າເນື່ອງຈາກວ່າອັນທາງຝ່າຍເຈົ້າບ່າວເພິ່ນອ່ານອນນອນໄຮ່ນອນນາເນາະລ້ຽງເປັດລ້ຽງໄກ່ກໍເລີຍແວະມາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຢູ່ພີ້ກ່ອນກ່ອນຊິໄປຫັ້ນນະ
ອ່ະ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດອ່າ
ເບິດຍາມລະ
ນາຂອງເຈົ້າບ່າວແລ້ວເນາະນີ້ແຫຼະ ເນື່ອງຈາກວ່າອັນພໍ່ແມ່ເຈົ້າບ່າວເພິ່ນນອນໄຮ່ນອນນາລ້ຽງເປັດລ້ຽງໄກ່ກໍຕ້ອງມາອ່າພາໝູ່ມາແວະກິນເຂົ້າຢູ່ພີ້ເນາະ ພາຍາດຕິພີ່ນ້ອງມາກິນເຂົ້າຢູ່ພີ້ກ່ອນທີ່ຊິໄປຂໍເມຍໃຫ້ລູກຊາຍເນາະ ກໍຕ້ອງມາພັກເຊົາຢູ່ນີ້ກ່ອນ ມາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນຈັກໜ້ອຍຈັ່ງໄປ ນີ້ແຫຼະ ພໍ່ເຈົ້າບ່າວກໍເຊັດໂຕະເຊັດຕັ່ງໃຫ້ໝູ່ນັ່ງຢູ່ ນີ້ແຫຼະ ຂອງກິນບ້ານເຮົາກໍມີທີ່ຂາດບໍ່ໄດ້ກໍຄືເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ກໍເປັນປະເພດອ່າລາບປະເພດກ້ອຍນີ້ແຫຼະ ນີ້ແຫຼະອາຫານບ້ານເຮົາກໍຊິມີປະມານນີ້ເນາະ ກ້ອຍດິບກ້ອຍສຸກກໍມີ ນ້ຳສົ້ມນ້ຳຫວານ ເຫຼົ້າຢາປາປີ້ງ ພາເຂົ້າພານ້ຳ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງກິນເຂົ້າແລ້ວເນາະ ດຽວຈັກໜ້ອຍກໍພ້ອມໄປລະ ເອົາເນາະ ຫຼັງຈາກເຮົາອອກມາຈາກບ້ານກໍຕອນນີ້ກໍມາຮອດອ່າບ້ານ ມາຮອດເຮືອນເຈົ້າສາວລະ ໃກ້ຊິຮອດເຮືອນເຈົ້າສາວລະ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຂັບລົດມາເນາະ ທາງກໍອາດຊິດີແດ່ຫັ້ນນະ ມາຮອດບ້ານແລ້ວກໍດຽວຈັກໜ້ອຍເຮົາກໍຂັບລົດໄປຮອດເຮືອນເພິ່ນເນາະ ການຂັບລົດກໍຕ້ອງຄ່ອຍຂັບ ຕ້ອງລະມັດລະວັງໃນການຂັບໃນການຂີ່ ຕອນນີ້ເຮົາກໍອ່າຮອດທາງແວ່ແລ້ວເນາະ ດຽວເຮົາຊິມາແວ່ພັກ
ว่า พอหน้าพอมามา
ອັນນີ້ກໍເປັນອ່າແມ່ຂອງເຈົ້າບ່າວເນາະ
เออ
ເປັນເປັນໄດ້ຕື່ນເຕັ້ນຢູ່ວ່າການທີ່ໄດ້ລູກໃພ້ຄັ້ງແລກນີ້ ນະ
ใจดีใจ
ດີໃຈເນາະ ໂອ້
ชี้ที่
ອັນນີ້ກໍເປັນການໝັ້ນໄວ້ຊື່ໆເນາະ ໝັ້ນໄວ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແຕ່ງກັນນີ້ແຫຼະ
มาเป็นลูกสาวเป็นผัวเพิ่นมา
ເພາະ ວ່າ ອ່າເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວຍັງບໍ່ມາຍັງພາກັນໄປຫາເງິນຢູ່ ໄປເຂົ້າໄປ
ไปเด้อเฮ้ยเพิ่น
ອ່ະ
แม่แม่เปิด
ແມ່ນລະຕົ້ມໃສ່ຂ່າໂລດວ່າມັນຄັນ
มาถึงไปนั่งตั้ง
เอ้ยหมังโมเบิดแล้วเนาะ
อ่าเนาะตอนนี้เราก็สิขึ้นไปขอ ขอตามฮีตตามคองขอนำผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะตอนนี้เรากำลังสิขึ้นไปยกขันคอย่อขันไหว้เนาะเพื่อที่สิไปขอเมียให้น้องนี่ล่ะแต่ก็ต้องขอให้มันถูกต้องตามประเพณีเนาะในเนื่องจากว่าอันทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็บ่ได้มาเนาะเพราะว่าเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนี่แหละก็หาเงินแต่งกันเนาะเนื่องจากว่าอันความทุกข์ความยากนี่แหละก็เลยฮักมักกันก็พากันช่วยเฮ็ดช่วยหา
นี่ฮะนะ
ก็บ่เป็นหยังเนาะ
ที่เนาะตัวนี้นะ
ให้
เออ
พ่อแม่ญาติพี่น้องเฮ็ดไว้อยู่บ้านก็ได้
กวดกามึงก่อน ถ้าว่าขอได้ก็เอาเลยขอบ่ได้เพิ่นก็เอาแล้ว
แต่ให้เอาตามฮีตตามคองเอาตามฮีตตามคองบ้านเรานี่ล่ะ
เนาะ
นี่แหละ
เอาเฮ็ดท่าทางปกครองเพิ่นไปประเทศบบันทึกแล้วแล้วก็
อืม อืม
แต่ว่า
เดือนสี่มานะเฮ้ยเป็นยังไงมันมันบ่เลือกงานเนาะ
เออนี่ส่งบ่พอถาม
ยังบ่พอ
มีของมาแปะ
แล้วว่าสิได้ส่งคืนบ่ได้เติมเนาะดอก
เนาะ
โอ้ขี่เจ้าหนองยางบ่พอเพิ่น
เป็นยังว่าบ่ได้
เออเพิ่นยังว่าบ่ได้
แต่เอาเนาะบัดนี้เข้าพิธีทางเจ้าบ่าวก็บ่ได้มาเนาะทางเจ้าหญิงอยู่นำกันอยู่พุ่นแต่ว่าเขาบ่ส่งคลิปมาเอ่อเว้านำกันมาเบิ่งนำกันอยู่นี่ก็ได้
อืม
เอ่อเว้าเว้าง่ายๆแล้วนะ
เออเอาเอา
เว้าง่ายๆบ่บ่บ่แต่ว่าเงินขนองนี้อ่าสิบห้าล้านคำบาทหนึ่งงัวสองโตอ่างัวเป็นงัวตายเนาะการว่าเฮ็ดทางบ้านพลยานางมันควายสองโตอ่าจากคู่มือเนี่ยอ่าเพิ่นเอางัวต่างตะกี้กินกินควายได้ตะกี้
คือว่ากันแล้วหั่นละยังก็ดี เออแม่นแล้วเออ
แม่นว่า เออเกียนะเดี๋ยวนี้มันบ่มีควายควายบ่หลายแต่ละบ้านฮะมันจะชูขายงัวขายควายเนาะแล้วมานี่เงินขนองสิบห้าล้านนี้กับคำบาทหนึ่งอ่ากับงัวสองตัวตามมอกันเนาะถูกป่ะน้อง
แม่นแล้ว
เออบ่สิบห้าล้านเนี่ยแต่ว่าผมยังบ่ทันบ่ทันได้ว่า
ครับ ครับครับครับไปแล้ว
ครับ
ครับ
แล้วก็ว่าหับแล้วอันนี้แล้วค่าผักสู่มื้อนี้อันได้บ่
หลานมาดองเนาะ
เออค่าผักสู่มื้อนี้สองล้าน ມື້ແຕ່ງ อะไรแปด
แปดบอก
แปดบาท
หกหก
หก
เออยังหก
ยังหกแต่ว่ารวมทั้งเบิดน่ะรวมทั้งเบิดน่ะ
เฮาเฮาเข้าปากชูมื้อนี้ สองล้านแต่มื้อแต่งเฮาเข้าอีก หกเป็นแปดล้านบ่
กับคำบาทนึงมือแต่งอ่ะ
นั่นนะ
แม่นมันเป็นสองสลึงพอ
สองสลึงเขามือแต่งเออยังค้างอีกสองสลึง
แม่น
อ่างัวเป็นงัวตายเนาะ ให้ให้ว่านั่นเพราะว่ามัน
มันช้าเพราะฉะนั้นแล้วพันช้า
มันเขาจะบอกว่าไปหลายคือคือข้าวพ่อข้าวแม่ตะกี้มัน ห่วยหมอลามเนี่ยถามเธอมาแปดมือเฮือนกัน พอเห็นเนี่ยตะกี้คนยังน้อย เออบางเทื่อเฮือนก็ปุ๊บอ่า เออ
นับไปสองล้านก็ยืนในพ้นแล้วแหละ
ใช้กันเดียวกันเลย
มาใครประเทศแล้ว มาแล้วยังแต่เวียกของเพิ่นเขียน ว่าเวียกของเฮาเฮ็ดให้มันแล้วซะยังแต่เวียก
อันนี้หันเนาะ อันนี้เงิน ผักชู สองล้าน แล้วก็กำหมูผักชูหนึ่งตัวมานี่
ประมาณเลย
ตัวหนึ่ง
ประมาณ
บ้า ล้าน เป็นบัดนั่นล้านนั้นมันได้นั่งบอกไปนั่ง
เล่าคันคอนมองกันแบ่งมันปันพักกัน
มอบให้ให้ลามขึ้น มอบให้ลามขึ้น ให้ลามเป็นผู้หญิง
เอาแล้วก็ลากมาเนี่ย
ให้ว่า
นี่นี่ทางนี้
เพื่อน
อ่าหลังจากที่เฮาอัน คอไว้เนาะ ตกลงคาดมคาดองกันเรียบร้อยกัน นี่แหละถึงเวลาที่เฮาต้องลงมา หากินข้าวกินน้ำในบ้านนี่แหละ
เจดงเจดง
ญาติพี่น้องเฮาก็มาหลายพอสมควรเนาะอันนี้เป็นมื้ออ่า ภาคสู้มื้อหมั้นไว้พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้ฮอดมื้อแต่งมื้อแต่งก็สิ จัดใหญ่กว่านี้อยู่ นี่แหละบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะก็สิเป็นประมาณนี้แหละ อาจสิบ่ได้หรูหราคือกันในเมืองอ่ะตอนนี้ก็พ่อบ้านเพิ่นสิอ่าน อ่าเพื่อ อ่านอ่าใบน้ำตาลเนาะที่เพิ่นเขียนไว้
เวลาเก้าโมงของวันที่สี่เดือนสอง สองพันสิบเอ็ดอยู่ที่เรือนของนางตูน ได้บทบันทึกห้องขอฝากผู้แก่เท้ากระต่ายอายุสองปีอาชีพเวียดนามเป็นผู้ของข้าวตายและนางมาลัยทอง อยู่ในหกบ้านนาคูเมืองอุบลแขวงสะหวันนะเขต ฝ่ายหญิงคือนางลำอายุสิบแปดปีอาชีพเวียดนามเป็นบุตรของท้าวออสและนางตูนอยู่หน่วยสิบห้าบ้านพลเรือเมืองอุบลแขวงสะหวันนะเขต พ่อแม่ไอ้น้องทั้งสองฝ่ายได้ตกลงเห็นดีเป็นเอกภาพทางด้านฮีตคองประเพณีค่าดองรายละเอียดดังรูปนี้ หนึ่งค่าดองทั้งหมด เงินสิบห้าล้านกีบคำหนึ่งบาทงัวสองโตหมูหนึ่งโต คือว่า สองเข้าพร้อมวันแต่งเงินแปดล้านกีบคำหนึ่งบาทงัวหนึ่งโตหมูหนึ่งโตถือว่าแล้วแล้วหมูเนาะ
แล้วแล้ว
สองจำหนึ่งเข้าพร้อมมือภาคสู้เงินสองล้านกีบ หมูหนึ่งโต ถือว่ามือแต่งก็ มองหกล้านเข้าใจลบเอานี่เนาะ
แม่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 
กำหนดวันแต่งเดือนสี่ลาวปีสองพันสิบสอง ข้อที่สี่ถ้าฝ่ายยะฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายหญิง บ่ปฏิบัติตามบทบันทึกฉบับนี้พ่อแม่ไอ้น้องเฒ่าแก่การจัดตั้งจะได้ค้นคว้าแก้ไขตามการกระทำผิดของแต่ละฝ่าย โดยอิงใส่ฮีตของประเพณีและกฎหมายครอบครัว บทบันทึกฉบับนี้ได้อ่านผ่านให้ผู้เข้าร่วมฟังเข้าใจแล้วจึงขอพากันลงลายเซ็นไว้เป็นหลักฐาน พยานฝ่ายซ้ายหนึ่งเท่าสุขสวรรค์สองเท่าคอยสามเท่าพา พยานฝ่ายหญิงหนึ่งเท่าทองมีเท่าจันทร์เท่าขมูล เนาะหรือว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวกับเจ้าบริมาก็บ่ได้เซ็น จันและใน การผ่านบทบันทึกมานี่ก็ สิเบิดส่ำนี้เนาะ และ
อ่าเนาะก็เป็นการจบลง
ก็ มีความเห็นแลกเปลี่ยนตื้มอีกเนาะ
ที่พ่อบ้านเพิ่นเขียนอ่าอ่านใบบทบันทึกที่เขียนขึ้นไว้เนาะ
บ่ยาก เฮาเฮ็ดบทบันทึกตามกฎหมายนี้
หลังจากนี้ก็ถ้ามื้อเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาได้หาเงินได้ก็
เจ้าก็จะมาร่วมนำ มันจะว่าง่าย
จั่งค่อยมาแต่งค่อยแปลงกันเนาะตอนนี้ก็เฮ็ดฮีตไปก่อน
เมื่อฮอดครึ่งทางแล้วยากมักกันบ่ดีสิไปมาเว้าอีกเทื่อนึงเด้
มักฮักกันก็อยู่นำกันก่อนก็ได้เนาะเว้าง่ายคนบ้านเฮา
รักแต่ตัวนี้มันสำคัญเนาะ มื้อนี้เฮาก็เฮ็ดจากลื่นลื่นประเพณีแหน่คนบ่อยู่แต่เฮาก็เฮ็ดธรรมดามันคันอิงแต่ระเบียบกฎหมายมันก็เฮ็ดแหล้วเขาบ่อยู่
นี่แหละ นี่แหละเพิ่นจะว่าฮักกันบ่ได้เกี่ยวกับเงินทองเนาะแต่ว่าขึ้นอยู่กับความ
จังน้อยเขาเว้าจังแล้วเฮาบ่ได้เมื่อมีแต่พวกเจ้าเป็นบ้าเซ็นก็ยุ่ง
เข้าใจทั้งผู้บ่าวผู้สาวและก็ผู้หญิงทั้งสองก้ำสองฝ่ายเนาะส่ำนี้ก็ถือว่า
ยุ่งเขาบ่บ้านเนี่ย
ดีแล้วเนาะ
ฝากนั้นตื้มเนาะเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดทำตาไว้
ถือว่าบ่ยากบ่ง่ายก็
ของประเพณีเฮาแต่ว่าเฮ็ดบ่ถูกก็ให้มันถูกเว้าแบบง่ายๆซะ
พอเข้าใจกันก็ เอากันได้เนาะแต่งงานกันได้
เพราะว่าบทเรียนในกลุ่มในเมืองเฮาก็มีหลาย
เขา เออถ้าว่ามันเอาบ่ได้
งามดี
เมื่อหาพ่อหาแม่ อันนี้ผู้เว้านี้ผู้ไก่ แม่น
ได้แหละลง
อ่ะนี่ก็เป็นการเฮ็ดอิหยังก็อ่านนี่นะ จำผีเนาะ จำผี
กินเอา จับ
นะตามฮีตตามคองตามประเพณี
ไม่เท่าสงสัยไม่ต้องคุกเท้าก็เลยบอกกระต่ายมาเอาเมียได้ป่ะ
เป็นการครอบเป็นการบอกให้กับ
ผู้ทุกคนนั่นแหล้วบ่จักหน้าผ่าตาแล้ว
อ่าผีเนาะอันของรักสมรักษา
เอิ้นกันมากินทุกมื้อกินน้ำกันกิน
เอามาทันหมดเลย
อ้าว
ขอบใจขอบใจ
ทุกผู้ทุกคนเนี่ยบ่จักได้ จักผู้ใดก็ดีเฮ็ด
หูจักระบาด
จับมันแล้วมันทั่วบาด
นาน
พอกระต่ายมาเอาเมียก็เดือดพุ่นน่ะ นี่มันฝากสู้ เห็น
ห้องไปให้มันคือก่อนนะฮั่นละ
คน ได้น้ำผู้เฒ่าเช้าบอกผู้ใด
เอาไป
ครับอาจารย์ยัง
บ่จักเลย เอาบ่จักแล้วเฮาก็ดี
จะจำหลงจำพี่เขาบ่ชักเอา
<laughs> บ่จักชื่อเนาะ
บ่ทุกคน
<laughs>
อ่ะ
น้องมานำกันนั่นน่ะ
มาน้ำกันเลยอ้าว
ไม่เท่ากันนั่นก็ดี ถ้าดูใจเอิ้นเอาล่ะ
เนาะนี่ก็เป็นการจ้ำผีอ่า
เจ้า น้ำกินน้ำเลิกกินน้ำ
เอาข้าวให้อ่าเจ้าถิ่นเจ้าฐานของหักสมหักษาเนาะครับเป็นสักขีพยานให้แก่อ่าการมา ขอเมียให้ลูกให้หลานมื้อนี้อ่ะก็ถือว่าเป็นการจบเนาะตัวนี้เนาะ ก็สิมารับประทานอาหารกันแล้วก็สิค่อยกลับเมือเนาะนั่นแหละ อ่ะอ่ะกิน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  นะข้าวลุงพลอยข้าว ฮะ โอเคอ่ะ เดี๋ยวเป็นการรับประทานอาหารเนาะสำหรับอ่ามื้อนี้ก็ถือว่ามาอ่าคอกันแล้วแล้ว ยังแต่รับประทานอาหารกินข้าวกินน้ำแล้วก็มื้อ จากที่เรารับประทานอาหารแล้วเนาะเราก็สิขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ อันนี้แหละถ่ายเก็บไว้ เดี๋ยวไว้เบิ่ง อนาคตภายภาคหน้าเนาะ เก็บไว้เบิ่ง อ่ะก็ขอขอบคุณขอบใจในการติดตามรับชม เดี๋ยวผู้ข้าก็สิขอกินข้าวแล้วก็กลับเมือ